สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านครับพี่น้อง สำหรับ อี พี นี้นะครับเมื่อนี้บาวาที่กับพาพี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมผู้รักในการเลี้ยงงัวนะครับผู้ยังอ่านะครับกำลังหางัวไปเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้อ่า อี พี นี้นะครับพาพี่น้องมาเบิงงัวอเมริกันบรามันพันธุ์แท้เป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มที่มีของดีงามให้พี่น้องเขาได้รับชมนำกันนะครับแทบจะทุก อี พี ที่มาเยี่ยมมายามเพิ่นนะครับเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้นะครับผมได้ชมกันทุกตัวแน่นอนด้านหลังกลุ่มนี้จะเป็นงัวสาวนะครับผมอ่าจะเอามาให้เบิ้งทีละตัวเลยครับพี่น้องนะครับผมผู้ใดสนใจราคาใดก็จังพูดคุยกันเอาต้นคลิปกับจิพางัวเบิ้งอ่านะครับสุดรอพร้อมนะครับก่อนไปรับชมเดี๋ยวห้าผู้เฮ้ามาพูดคุยจะพูดจาทักทายกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาจากมาหลังฝนตกเมื่อคืนนะครับ ดูครับยังแฉะอยู่เลยนะครับ แต่วันนี้เราก็จะมีวัวมาวัวสาวมาเปิดให้ชมกันทั้งหมดแปดตัวนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีอีกคลิปหนึ่งจะเป็นวัวท้อง แล้วก็วัวแม่ลูกนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับ
เอาต้นคลิปเดี๋ยวพี่ต้นจะพาดูหนุ่มหล่อก่อนเนาะ
หนุ่มหล่อครับ
เอาฝากช่องทางติดต่อไว้ครับเผื่อดูพี่น้อง เอฟ ซี ดูแล้วอยากจะแบ่งกับพี่ต้นไปเลี้ยงนะครับช่องทางติดต่อหน่อยครับพี่ต้น
เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้นะครับ แล้วก็ฝาก Facebook ผมไปด้วยต้นทอนรุ่งเรืองยันยนต์ขีดต้นทอนฟาร์มครับ
ครับผม
ที่ตั้งก็บ้านหนองไม้ตายตำบลทุ่งหนองโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสครับ
ครับผมใกล้ๆมีรถส่งนะพี่ต้นเนาะ
ส่งให้ทั่วประเทศครับ
อ่าไม่ต้องกังวลนะครับดูคลิปแล้วอาจจะชอบนะครับอยากจะได้ไปเลี้ยงใกล้ๆพูดคุยกันได้
ครับ ครับ
นะครับผมเอาตัวแรกมาเบิ่งก่อนครับพี่น้องมานี่ผู้ใด
ตัวแรกเรามาดูวัวพ่อพันธุ์กันก่อนเลยครับ
อ่ากำลังหาผู้พอพันธุ์ครับพี่น้องตอนนี้ก็อ่าเลี้ยงอยู่นะครับหลายโตแต่ว่าผสมยากนะครับหรือว่ามีงัวเป็นฝูงอยู่แล้วอยากหาพอพันธุ์เลือดลอยนะครับผมเนื้อหนังโครงสร้างดีๆนะครับไปเป็นอ่าพอพันธุ์นะครับผมหรือว่าใส่พอพันธุ์ไปแล้วสามปีอ่าสองปีอนาคตอีกจักสองปีก็ว่าอยากจะเปลี่ยนออกนี่ครับเอาไปฝึกไปก่อนเลยนะพี่ต้นเนาะ
รอรอ ใช่ครับนี่
เอาหนุ่มหล่อตัวนี้นะครับผม เอาอายุ
อายุหกเดือนนะครับตัวนี้
หกเดือนนะครับอ่าไผ่มักเท่าโบดพี่น้องเบิ้งให้เบิ้งขนแซมตูดนะครับตะหนอกได้แล้วเบิ้งครับ
ครับ
เนื้อนี่กำลังมาเลยครับพี่น้องกำลังมาเลยเนื้อ เบิ้งครับกระดูกกระเดี่ยวคอขาโครงสร้างดี นะครับตัวนี้เอา
ตัวนี้เขาชื่อเจ้าวาเลนไทน์นะครับ
อ่าหนุ่มรอ
พอเขาเปิด เขาเกิดวันที่สิบสี่กุมภา
ครับผม
อายุเขาได้หกเดือนดูนะครับตัวเขานี่เป็นลูกของ
อ่า
ซี ที หนึ่งทับเจ็ด แม่เขาเป็นโอโลโลโจแปดร้อยนะครับ
ครับผมอ่าทั้งสายบนสายล่างก็ถือว่ามาเต็มเลย
ใช่ครับ
นะครับเอาเป็น ซี ที หนึ่งทับเจ็ดนะครับพ่อของเขาแม่ของเขาเป็นสายโอโรโจแปดร้อยโอ้ยพี่น้องมารอแถบเบิ้งเนี่ย
ครับ
สุดรอเลยพี่น้องนี่ครับมาเอาไปเป็นลูกไส้มาเอาไปไปทับเป็นลูกเขยแหละครับพี่น้องนะครับผมเอาเปิดไว้ที่ไหร่นะพี่ต้น
โคตรหล่อครับ เปิดไว้ที่ราคาแบบเอาแบบ ต้นคลิปเลยครับ สามหมื่นเก้าพัน ครับ
สามหมื่นกับอีกเก้าพันบาทตัวนี้เลือดร้อยนะพี่น้อง
ครับ
ให้เอาไปฝึกให้เอาไปเลี้ยงประคบประงมเอานะครับตัวนี้สายเท่าผมบอกเลยว่าเนื้อหนังโครงสร้างมาเต็มแน่นอนพร้อมใบเพดิกรีนะครับตัวนี้เลือดร้อยนะครับหนุ่มรอลูก ซี ที หนึ่งทับเจ็ด แม่เป็นโอโรโจแปดร้อยเต็มใบเลยครับพี่น้องสวยๆเลยหนุ่มรอตัวนี้สนใจทักทายมาได้ตัวแรกผ่านไปเดี๋ยวไปชมตัวที่สองกันจะเป็น part ของวัวสาวอีกแปดตัวครับผม
ครับ
มีหนึ่งหนุ่มครับพี่น้องวันนี้เอาไปชมวัวสาวกันครับผมเอากับผมมาดูตัวที่สองนะครับสำหรับตัวนี้เป็นวัวสาวนะครับสำหรับใครที่ชอบสไตล์นะครับโมเดิร์นนะครับสไตล์โมเดิร์นคือสไตล์
หนาลึก
หนาลึก <laughs> แล้วก็ยาวนะครับตัวนี้ เอาลูกสาวพ่อไหนครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นฮะตามเบอร์เขาเลยครับโคโรนาเรสหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับ
โคโรนาเรสหนึ่งเจ็ดศูนย์
อายุสิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนบ้านเดียวฮอดปีครับพี่น้อง
วาทีจำได้ไหมครับตั้งแต่มาอยู่กับผมตอนเจ็ดเดือน
เอานะครับ
ดูนะครับดูตอนนี้นะครับ
แต่ตอนเจ็ดเดือนเนี่ยผมวานสิบ่ใหญ่พุ่นละพี่น้อง
ใช่
นะครับตอนนี้นี่คือพลังของพันธุกรรม
ใช่ครับ
อ่าพลังของอ่านะครับผมพันธุกรรมอเมริกันบรามันพันธุ์แท้เลือดร้อยเขาจะเริ่มแสดงออกเนี่ยจะเข้าปีหนึ่งเนี่ยครับกินอาหารได้เนาะถ้าเป็นวัวเฟรมสมัยใหม่โมเดิร์นเนี่ยก็คือมาตั้งแต่
ใช่ครับ
เจ็ดแปด เดือนนะครับ นี่ครับโครงสร้างนะครับ
ดูเนื้อคอครับ
ลำยาวเนื้อหลายครับพี่น้องชีดก็สวยนะครับเบิ้ง
สั้นๆ
สิบเอ็ดเดือนนะครับพี่น้องย้ำอีกรอบนึงวัวสาวตัวนี้เพิ่งอายุสิบเอ็ดเดือนนะครับเป็นลูกโคโรนาเรส นะครับ นี่ครับผมให้เบิ้งเนื้อให้เบิ้งถ่ายเลยไผหาแม่บอกแม่พันธุ์อยากได้เลือดร้อยไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับผมอันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยเรื่องความใหญ่ความหนาของเขา นะสไตล์นี้ราคาหน่อยครับพี่ต้น
ตัวนี้เปิดไว้ที่ แปดหมื่นสามพัน บาทครับ
แปดหมื่นกับอีก สามพัน บาทครับพี่น้องนะครับสุดคุ้ม
เป็นไงครับยิ่งกว่าลูกผสมครับ
เอาเลือดร้อยเกรดลูกผสมเลยนะครับลูกสาวโคโรนาเรส
หนึ่งเจ็ดศูนย์
อ่าหนึ่งเจ็ดศูนย์ สิบเอ็ดเดือน แปดหมื่นกับอีก
สามพัน บาทครับ
สามพัน บาทนะครับราคานี้อ่าใครที่สนใจก็มาต่อรองได้นะครับมาต่อรองได้มาเห็นตัวจริงก่อนก็ได้นะครับซื้อเลือดร้อยบางทีเราต้องมาเห็นตัวจริงแต่ว่าอยู่คอกนี้ฟาร์มนี้ประกันเรื่องการฝึกการยืนการจูงสบายสบายครับทีมงานของพี่ต้นฝึกไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เชื่องเชื่องเลยนะครับเอาสวยๆแบบนี้นะครับฝากไว้ครับพี่น้องจากต้นท่อนฟาร์มนะครับตัวที่สองผ่านไปเดี๋ยวไปดูตัวที่สามครับ
ครับ
มื้อนี้ได้เบิ่งเงินเรือลอยบ่หอดแสนจากตัวละพี่น้องมื้อนี้นะครับผมสุดคุ้มแน่นอนนะครับผมไผอยากได้หลายตัวนะครับมีงบนะครับตั้งไว้ตัวละบ่เกินแสนนี่มาชมในคลิปนี้ถือว่าสุดคุ้มแน่นอนละพี่น้องนะครับตัวที่สองครับพี่น้องบาที่นี่นะครับความงามนะครับบ่ได้แพ้ตัวที่สองเลยเอ่อตัวที่สามเนาะ
ใช่ครับ ครับ
อ่านะครับผมอ่าตัวที่สองก็สวยแล้วตัวที่สามนี่ก็สวยคือกันครับพี่น้อง
ตัวนี้ตัวที่สาม ตัวที่สามนี่เป็นลูกของเอ่อ อะไรนะร้อยทับแปดครับซัพพลีนร้อยทับแปด
อ่าซัพพลีนร้อยทับแปด
ครับซัพพลีนนี่ก็เป็นลูกของแม็กซิมัสโลโจแปดสิบสองทับสี่
นะครับผม อ่านะครับพี่น้องจะเห็นว่าตัวที่สองนะครับอ่าโคโรนาเลสนะครับกับตัวนี้จะมีความแตกต่างกันอยู่ในเรื่องของโครงสร้างเนาะพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับตัวนี้จะได้ความยาว
อ่าตัว อ่านะครับตัวนี้ก็อาจจะได้จะเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับเราไล่กันที่เรื่องพันธุกรรมเนาะตัวนี้เป็นลูกสาวของซัพพลีน
ใช่ครับ ซัพพลีนร้อยทับแปด
ร้อยทับแปดนะครับตอนนี้อายุกี่เดือนแล้วพี่ต้น
สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนเท่ากับโคโรนาเลสหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ
แม่ แม่เขาเป็นเอ็กซเรย์แปดสองห้า
อ่าอันนี้เป็นสายรางเป็นเอ็กซเรย์แปดสองห้านะครับส่วนสูงทั้งสองสาวนี่อ่าร้อยสามสิบห้านี่มีแน่นอน
เกินครับยังไงก็เกินเอาเพื่อเอาไว้แค่ร้อยสามสิบห้าครับแต่ยังไงก็เกิน
นะครับเกินเกินพูดแล้วเนาะพี่ต้นเนาะ เอา สิบเอ็ดเดือนนะครับย้ำอีกรอบหนึ่ง
ดูหลังครับ
งวดสิบเอ็ดเดือนอยู่พี่คอกพี่คอกน้องเคยเลี้ยงนี่อ่านะครับผมเห็นความแตกต่างกันเลยครับพี่น้องเบิ้งนะครับตัวนี้
แล้วเขายืนดีมากครับวัวตัวนี้เป็น
พี่น้องเบิ้ง เอ็กซเรย์แปดสองห้าพี่น้องนะครับบวกซัพพลีนร้อยทับแปด
ครับ
เบิ้งสิบเอ็ดเดือนเบิ้งเนื้อครับพี่น้องนะครับ เอาราคาหน่อยพี่ต้นถ้าสนใจอยากจะได้
เปิดไปเท่ากันเลยครับ แปดหมื่นสามพัน ครับ
แปดหมื่นสามพัน ครับพี่น้องนะครับผมว่าถ้าตั้งงบไว้ว่าหอดแสนนี่เลือดร้อยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับทั้งสองสาวนี่นะครับผม แปดหมื่นสามพัน บาทนะครับผมชอบนะครับโคโรนาริสหนึ่งเจ็ดศูนย์ก็ แปดหมื่นสามพัน ชอบซัพพลีนร้อยทับแปดก็ แปดหมื่นสามพัน นะครับชอบนิวอ่านะครับแนวไหนนะครับสองตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับหรืออยากจะได้สามตัวเดี๋ยวไปดูตัวที่สามกันนะครับสวยไม่แพ้กันเลย
ตัวตัวที่สามยิ่งยิ่ง ยิ่งเด็ดครับตัวที่สามผสมแล้วด้วยนะครับตัวนั้น
อ่านะครับตัวที่สามที่ทับให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้อ่าเป็นวัวสาวเหมือนกันแต่ถึงอายุผสมแล้วเนาะ
เอา ใช่ครับ ใช่ครับผสมแล้วยี่สิบเดือนครับตัวนั้น
ครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับผม อ่ะครับผมตัวที่สี่นะครับตัวนี้ ได้ทั้งความสวย ได้ทั้งคุณภาพแบบทับไว้ให้เรียบร้อย
ตัวนี้เกรดประกวดเลยครับนี่
นะครับ อ่านะครับเป็นงัวเกรดประกวดพี่น้องเบิ้งนะครับสวยๆแบบนี้ครับพี่น้องนะครับไผกำลังหาเลือดร้อยเกรดประกวด ชอบสไตล์ modern นะครับอาจจะไม่ได้ชอบสไตล์ เอช เค หรือว่าใหญ่สูงยักษ์นะครับ
ใช่ครับ ใช่
แต่ขอครับพี่น้องสิ่งที่หลายคนไปเบิ้งในงานประกวดเบิ้งครับ งัวเพิ่นเฮ็ดจังไดคือได้เนื้อสันได้โครงสร้างที่ยาวขนาดนี้ในเกรดแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องซึ่งหลายๆฟาร์มโดยเฉพาะที่เขาเห็นเอกลักษณ์เด่นๆนั่นคือมะโมเรโนเนาะ
ใช่ครับ
เด่นๆที่เขาเห็นกันนะครับเท่าที่ผมแต่ว่าฟาร์มอื่นอาจจะบ่ได้ต่างกันหลายในยุคสมัยใหม่คือความสูงเนี่ยเขาเอาวางไว้ก่อนเขาจะเอาเรื่องความยาวความลึก
ครับ
นะครับเอานะครับอันนี้
ดูชีสนะครับโคตรสวยครับชีสตัวนี้เป็นวัวที่ชีสสวยมาก
ครับพี่น้องครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวฟังสายพันธุกรรมจักหน่อยครับลูกสาวของ
ตะนงตะนอก ตัวนี้ อ่าลูฟัสสามสามสามครับ
อ่าลูฟัสสามสามสาม
ครับแล้วก็ตอนนี้ผมผสมไว้กับล็อกกี้อัลเมอร์สามเก้าหนึ่งแยกเพศนะครับ
นะครับ ครับผม
ผสมไว้วันที่สิบใช่ไหมแนทอ่าผสมไว้วันที่สิบที่ผ่านมานะครับ
ครับผม
เพิ่งเป็นสัตว์รอบแรกก็ชัดเจนมากก็เลยใส่เลยครับลองดูครับ
เอา โอ้พี่น้องเบอร์ นี่ครับเกรดประกวดพี่น้องนะครับ
สวยไหมครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยบอกเลย
นี่ครับ
<laughs> วิ่งชนกันเลยครับนี่
เอา
เฟรมแบบนี้
ราคาล่ะครับพี่ต้นทีนี้
ตัวนี้เปิดไว้ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ
แปดหมื่นเก้าพี่น้องเอาไปรุ่นเอาไซล็อกกี้เอาเมอร์สามเก้าหนึ่งครับพี่น้องตัวนี้ลูกสาว
น้ำเชื้อก็เจ็ดพัน กว่าแล้วครับ
ลูฟัดสามสามนะครับเอามาชมตัวจริงก่อนก็ได้นะครับผมเป็นวัวเฟรมสไตล์โมเดิร์นจะแตกต่างจากวัวเฟรมยักษ์ยักษ์นะครับผมเราเน้นที่เรื่องของอความยาวของลำตัวตัวนี้ยาวครับพี่น้องนะครับนะครับได้ลึกครับพี่น้องเบิ้ง
ยาวมาก ยกคอขึ้นหน่อย
นะครับ เบิ้งครับ เหลี่ยมต้นเหลี่ยมตัวดีนะครับ นี่ครับดู ด้านท้ายนะครับ
เดี๋ยวให้หมุนมาอีกฝั่งให้ดูวาทีลองลองดึงมาฝั่งนี้หน่อย
เอานะครับไผที่ กำลังหา งัวไปเลี้ยงนะครับผมเอาให้เลือดลอยให้มันจบไปรวดพี่น้องนะครับบ่ต้องไปคิดต่อ
เพราะว่าวัววัวตัวนี้จะข้อดีคือเชื่องมากเพราะว่าได้ไปเดินสนามมาแล้วครับ
ครับผมเอา
นี่ครับ นี่เวลาเห็นไหมครับเขามายืนเขาก็จะยืนรู้ตำแหน่งเขาเลยครับ
อันนี้สวยๆเลย พี่น้อง แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเอาไปรุ่นในทองนะครับล็อกกี้เอาเมอร์สามเก้าหนึ่งนะครับเอาเดี๋ยวดูตัวต่อไป
ครับ
ขยับไซส์มาอีกนะครับตัวต่อไปนี่เป็นวัว
ขยับไซส์เข้าไปครับ ตัวนี้ได้ยี่สิบเอ็ดเดือนยี่สิบเอ็ดเข้ายี่สิบสองเดือนตัวนี้ก็ผสมไว้แล้วนะครับ
ยี่สิบเอ็ดเดือน เอา อันนี้กระทับไว้เรียบร้อยครับพี่น้อง
ตัวนี้จะเป็นลูกของ Intention สี่สามห้า
เอานะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน
ตัวนี้ก็
ลูกสาว Intention สี่สามห้า
ครับผสมไว้กับ Rocky Elmer เหมือนกันครับสามเก้าหนึ่ง
ร้อยห้าสิบได้ครับส่วนสูง
อ่าใช่ครับเพราะคนจูงมาหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าครับ
นะครับ อ่าคนจูงร้อยแปดสิบกว่ากับร้อยเก้าสิบเด้อพี่น้อง
ได้แล้วตุ้ม
นะครับสูงกับพ่อๆกับผมนะครับเอาตัวนี้ลูกสาว Intention สี่สามห้าผสมไว้เรียบร้อยนะครับเรื่องส่วนสูงเอาการันตีกันที่ร้อยห้าสิบมีแน่นอน
ครับ ครับ
นะครับพี่น้อง
ผสมพร้อมกันกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับผสมไว้วันที่สิบเหมือนกัน
อ่าผสมพ่อไหนไว้ครับพี่
ล็อกกี้เอลเมอร์สามเก้าหนึ่งครับ
อันนี้ก็ใส่ล็อกกี้อัลเมอร์สามเก้าหนึ่งเราดูที่
แยกเพศนะครับ
นี่ครับที่นี่ใส่แยกเพศอย่างเดียวนะครับดูครับเนื้อตัวนะครับใหญ่นะครับตัวนี้ใหญ่นะครับตัวจริงใหญ่นะครับ
เอาตัวเมียอย่างเดียวครับ <laughs> ดูขาเลยครับบาทีเป็นสี่สามห้าที่ใหญ่มาก
อ่านะครับดูเนื้อนะครับ ปกติเขาเห็น ซี สาม หาเขาก็จะเป็นเฟรมเดียวกันกับลูกฟัดเมื่อกี้เนาะ
ใช่ครับ
จะเป็นออกโมเดิร์นนะครับอันนี้นะครับผม
แมน
ซี สาม หาใส่ใหญ่เลยพี่น้อง นะครับอยากได้ไปรุ่นนะครับอยากได้ขยับใส่ขึ้นมาอีกตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เปิดไว้ที่
แปดหมื่นเก้าพันบาทเหมือนกันครับ
แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับชอบสไตล์โมเดิร์นคือลูกดูฟัดเมื่อกี้ แปดหมื่นเก้าพันผสมล็อกกี้อัลเมอร์สามเก้าหนึ่งแยกเพศ
ครับ ครับ
หรือชอบ Intention สี่สามห้า ตัวที่อยู่ในภาพตอนนี้นะครับในคลิปตอนนี้ แปดหมื่นเก้าพัน เหมือนกันใส่
ใช่ครับ
อ่า
สามเก้าหนึ่งเหมือนกันครับ
สามเก้าหนึ่งเหมือนกันนะครับผสมพร้อมๆกันนะพี่ต้นเนาะ
แยกเพศเหมือนกัน วันเดียวกันเลยครับวันที่สิบเหมือนกัน
เอาตัดสินใจเบิ้งครับพี่น้องชมแล้วมักแล้วนะครับมาเบิ้งตัวจริงก็ได้ใครไม่มาก็อ่านะครับมีรถส่งถึงที่
ครับ
นะครับเบิ้งคลิปนำบาวาที่ช่องลูกขะเหนียวสอีสานแล้วมักสนใจนะครับเร่งมาโดนเลือดร้อยนี่นะครับผมมีงบไต่แสนยังได้เลือดร้อยทักมาเลยครับพี่น้องราคาต่อรองกันได้อีกหลายนะครับผมพี่ต้นเล่าว่าอีพี่นี่นี่ถือว่าเอามาแบ่งพี่แบ่งน้องเฮานะครับผมมักสนใจพูดคุย นะครับได้น้ำกันไปเลี้ยงแน่นอนครับพี่น้องนะครับขอให้โทรมามาคูดมาคุยนะครับผมเอาดูตัวต่อไปอีกสองสาวใส่ใหญ่ๆครับพี่น้องนะครับเอาให้สุดเลยพี่น้องวันนี้อีกสองสาวไปชมกันครับผมเดี๋ยวมาเบิ้งครับพี่น้องสำหรับไผที่มักงัวนอกนำเข้าครับพี่น้องให้เบิ้งหน้าก่อนตัวนี้เป็นวัวนอกนำเข้านะครับขึ้นเครื่องบินมาจากอเมริกา
ครับ
นะครับ เอา นี่ครับให้เบื้องหน้าเขาก่อนนะครับตัวนี้เป็นอ่านะครับสายพันธุกรรมของ
รูดอฟแปดห้าหนึ่งครับ
รูดอฟแปดห้าหนึ่งนะครับ
อายุได้อ่าสิบหกเดือนจะเข้าสิบเจ็ดเดือนนะครับตัวนี้
ครับผม
ดูนะครับดูวัวนะครับโคตรงามครับ
พี่น้อง ร้อยห้าสิบมีแน่นอนล่ะพี่น้องนะครับ
<laughs> ดูขาหลังครับ
ผมให้เบิ้งมุมกว้างก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวขอไปเบิ้งไกลๆเลยนะครับอันนี้มุมกว้างเบิ้งเลี่ยมตัวเขาสักก่อนนะครับเอาใครที่บอกว่าชอบวัวนอกนะครับผมช่วงนี้นาทีทองมาแล้วนะครับเบิ้งคลิปแล้วจดเบอร์ไปเลยครับพี่น้องแม่นี่ผมบอกเลยว่าตัวจริงสวยครับ ใหญ่หนานะครับ ลำตัว smooth ดีนะพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับ
เอา
smooth ขาหลังที่ององศาดีแล้วขาใหญ่มากครับตัวนี้
ครับผม
ชีสสวยเห็นไหมครับ แล้วก็ตะหนอกนี่ตั้งตรงกับขาหน้าเป๊ะนะครับนี่ครับตามตำราเลยครับ
ครับผม เอานะครับผมรูดอแปดหาหนึ่งพี่น้องอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ที่หลายท่านนี่มักชอบอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นสัตว์แล้วด้วยนะครับแต่อายุเขาเพิ่งจะสิบหกจะเข้าสิบเจ็ดเดือนผมก็เลยรอไว้อีกสักรอบสองรอบครับเขาจะผสมเขา
ครับผม อ่านะครับผู้เอาไปชอบพอใดก็เอาไปบีบไปใส่กันเอาครับพี่น้อง นะครับตัวนี้ฟังหน่อยครับวัวนอกนำเข้าจากอเมริกาวัวสาวอายุพร้อมผสมเรียบร้อยเป็นสัตว์แล้วหนึ่งรอบเนาะ
ครับ
พี่ต้นว่ารอจับใส่อีกสักรอบสองรอบเอาแบบแม่นๆนะครับเปิดไว้ที่ไหร่นะพี่ต้น
เอาราคาใต้แสนเหมือนกันครับ เก้าหมื่นเก้าพัน ครับตัวนี้
เก้าหมื่นกับอีกเก้าพันบาทครับพี่น้องถือเงินแสนมากก็ได้งัวนอกน้ำเขานะครับเอาแบบนี้สิเอาแบบไหนครับพี่น้องใบเพชรแอปรานะครับผมใบเพชรนอกนะครับพี่น้องย้ำอีกรอบหนึ่ง
ใบเพชรนอกสวยๆครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับเอา
แต่ตัวนี้รอใบเพชรจากนอกแค่นั้นนะครับเพราะว่า พี อาร์ Genetic จะเป็นคนนำเข้ามาให้ครับเดือนเดือนฮะสิ้นเดือนนี้ได้ใบแล้วครับ
ครับผม อ่านะครับสนใจทักทายมาเลยครับพี่น้องเอาครับผมมาดูตัวสุดท้ายนะครับผมเอาฝ่าฝนก็คืบมาแล้วครับพี่น้องตัวสุดท้ายนี่นะครับผมถือว่าเป็นพรีเมียมเลยสำหรับ เรื่องโครงสร้างเรื่องความสูงถือว่าครบเซตทุกอย่างสำหรับใครที่ชอบวัวใหญ่นะครับผมเบอร์ง่าประกวดเห็นโอ้ยงัวเห็ดเข้เพิ่นโชว์มากแต่ละตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะนะครับผมนี่แหละครับผมโครงสร้างใหญ่เลยมีรอยหาสิบหาบวกแน่นอนล่ะเรื่องส่วนสูงเป็นวัวสาวนะครับตอนนี้อายุกี่เดือนแล้วพี่ต้น
ใช่ครับ ตัวนี้ได้เอ่อยี่สิบเดือนครับ
ยี่สิบเดือน
ยี่สิบจะเข้ายี่สิบเอ็ดเดือน
อ่านะครับผมผสมหรือยังครับพี่ต้น
ผสมไว้แล้วนะครับตัวนี้ผสมไว้กับปิ้นอาปาเช่ สิบเก้าทับสามแปดห้า ครับ
อ่านะครับผมปริ้นอาเบเช่นะครับใครสนใจนะครับผมอยากจะได้ไปเลี้ยงไปรุ่นครับพี่น้องนะครับตัวนี้อ่าเป็นวัวสาวนะครับพี่ต้นบอกว่าทับให้เรียบร้อยกับเจ้าปริ้นอาบาเช่ นะครับผ่านรอบไปยังครับพี่ต้น
ยังครับอ่าเพิ่งได้ไปผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
อ่าประมาณ เจ็ดถึงแปด วันนะครับผมเอาผู้ที่สนใจหาอ่าเฟรมใหญ่ๆแบบนี้ไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับมีให้เลือกนี่ครับตัวสุดท้ายเลยครับตัวนี้นะครับสวยๆนะครับใครที่สนใจนะครับลูกสาวของอเมริกาสองแปดศูนย์
ใช่ครับ สองแปดศูนย์ครับเห็นไหมครับเอช
ครับผม
เค อเมริกาเนี่ยจะใหญ่จะสูง
นี่ครับผม กับ
ที่คนถามว่า
อเมริกาสองแปดศูนย์ก็คือเป็นแบรนด์ เอช เค เลยครับพี่น้อง
ใช่ครับ
นะครับผมเปิดไว้เท่าไหร่นะพี่ต้น
เจ็ดหมื่นเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน ย้ำอีกรอบหนึ่งเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
เอาไปให้เอาไปให้คลิปแตกเลยครับวันนี้
นะครับผม เอาซื้อลูกผสมนะครับที่ขี่ผู้ได้สิเป็นแสนสองแสนพี่น้องอันนี้เลือดร้อยนะครับสูงร้อยห้าสิบห้าลูกอเมริกาสองแปดศูนย์ผสมอ่าเจ้าปรินอาบาเช่พันได้ เจ็ดถึงแปด มือครับพี่น้องนะครับผม เจ็ดหมื่น กับอีก
เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ
เก้าพัน บาทนะพี่ต้นเนาะเอาเบอร์โทรผมขึ้นให้เรียบร้อยนะครับผู้เบิ้งแล้วยังบ่ถึงใจว่าจูใจมาชมตัวจริงก่อนก็ได้นะครับผมเอาติดต่อเบอร์โทร
ใช่ครับ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหกสี่
นะครับ ครับผม
เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งครับ ไอดีไลน์เบอร์นี้นะครับแล้วก็
ครับผม
Facebook ผมต้นทอนรุ่งเรืองยันยนต์ขีดต้นทอนฟาร์มครับ
ครับผม
ที่ตั้งก็บ้านหนองไม้ตายตำบลทุ่งหนองโอกอำเภอเมืองจังหวัดยะโสครับแล้วก็รถส่งให้ทั่วประเทศนะครับมีส่งให้พร้อมนะครับ
ครับผม อ่านะครับผมใครสนใจรีบโทรมาเลยครับพี่น้องหน้าที่ท้องแบบนี้สำหรับผู้ชอบในการเลี้ยงงัวนะครับล่อมานานล่อให้กระแสขยับลงนะครับผมตะกี้กระแสแห้งจับต้องบ่ได้สุมือนี่งัวนอกน้ำเข่ายังตัวละ
ไม่ถึงแสน
อ่านะครับเก้าหมื่นกว่าบาทครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมตะกี้สองแสนสามแสนจังสิได้ไปเลี้ยงนะครับผมอ้าวสนใจทักทายมาได้แต่ละตัวว่าจะเป็นนี่ครับผมลูกสาวลูกดอแปดหาหนึ่งนะครับลูกสาวอเมริกาสองแปดศูนย์ครับพี่น้อง
ครับ วัวนอกนำเข้า
เจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับตัวนี้ เก้าหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องลูกอินเนชั่นสี่สามห้าทับไปให้เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับลูกอ่าทับอ่าล็อกกี้เอาเมอร์สามเก้าหนึ่ง
สามเก้าหนึ่ง สามเก้าหนึ่งทั้งคู่ครับตัวนี้คู่นี้
เอานะครับผม นี่ครับผมเท่าไหร่นะครับพี่ต้นตัวนี้ แปดหมื่นกับอีก
แปดหมื่นสามครับ
แปดหมื่นสามพัน บาทครับพี่น้องนะครับผมเอาอันนี้ก็ แปดหมื่นสามพัน ครับพี่น้องนะครับผมอ่ากลุ่มนี้แหละครับผมอ่ากลุ่มนี้อ่า เจ็ดหมื่นกับอีกเอ
อ่ะเจ็ด เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเก้ามั้งครับ
อ่านะครับผมเอานะครับผู้ใดที่สนใจนะครับผมแต่ละตัวด้วยครับพี่น้องหรือมักนุ่มหน่อยครับพี่น้องอยากจะได้ไปเป็นพอพันธุ์ครับพี่น้องนะครับอยากเอาไปฝึกเอาไปหัดเอานะครับไปซื้อเพิ่นมานิสัยอ่าบ่โดนใจปานไหนนะครับผมอยากได้พันธุกรรมเจ้า
ใช่ไหม
ซี ทีหนึ่งทับเจ็ดครับพี่น้องสวยๆแบบนี้เลยครับพี่น้อง
หนึ่งทับเจ็ด บวกกับโอโลแปดร้อยนะครับ
เอาผู้ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวสื่อสารเฮาอ่านะครับพามาเบิงนะครับแต่ละ อี พี ก็ถือว่าอ่านะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากผมกับเพียงกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ครับพี่น้องนะครับวงการงัวเฮาอ่าช่วงนี้กระแสขยับขึ้นแน่ครับพี่น้องในตลาดในห้อยเป็นกระแจงมากขึ้นกันนะครับผมเฮาเลี้ยงแม่พันธุ์พอพันธุ์เฮาก็ต้องคัดดีๆครับพี่น้องนะครับผมอ่านะผู้ลูกเต่าออกมาก็สิได้พันธุกรรมดีๆใหญ่เร็วๆกินบ่หลายก็ใหญ่ไว้นะครับผู้ลางคนกินยามือละรถไถก็บ่อ้วนบ่ใหญ่คือเพิ่นนะครับผมเอาฝากพี่ฝากน้องไว้อีพีนี้จากลาไปทั้งเดียวขอบคุณพี่ต้นนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ